สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปันทิตาแพร วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน นี่อันนี้เราทำเองเลยนะคะ มีทั้งหมด 9 กล่อง วันนี้เราจะมาเปิด 4 กล่องนะคะ ได้แก่สุ่มพวงกุญแจ สุ่มกาแล็กซี่ สุ่มบูบี้ แล้วก็สุ่มคายเบบี้ เราไปรับชมกันเลย นี่เลย อันนี้เป็นสุ่มพวงกุญแจนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะก่อนนะ เรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวงกุญแจเลยนะคะ เราไม่รู้เราได้อันไหน แกะ นี่อันนี้คือพวงกุญแจของเรา ได้เป็นแบบ ลูกปัด อันนี้ ต่อไป อันนี้น่ารักมากเลยเหมือนที่ห้อยทอดไอชา ต่อไปนะคะ เป็นน้องคายเบบี้ มาแกะกัน เป็นเรนโบว์บ็อก แกะตรงนี้ ได้ถ้าได้ secret หน้ากล่องนะน่ารักมาก น้องเป็นชาโนไว้นะคะ แล้ว อันนี้ ข้างหน้ากล่องเขียนว่า Lucky for you มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรหรือว่าตัวที่อยากได้ ที่อยากได้จะเป็นน้องดอกไม้ เพราะว่าเหมือนลาพันเชลค่ะ ติดมือ ชั้นแรกมีอะไรมีสองชั้น ชั้นแรก มีอะไรนี่ มีคำใบ้ มีคำใบ้ด้วย คำใบ้เราคืออะไร เอ้ยคำใบ้เราคือ รูปดอกไม้ หรือว่าเราจะได้น้องธรรมชาติหรือน้องดอกไม้มาดูคุณ เก็บกันเยอะเก็บ นี่มันเขียนว่าคำใบ้ มาแกะกันเลยค่ะ ชั้นแรกมีรองเท้าน้อง Crybaby กับอะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นเหมือนพื้นหลังนะคะ นี่พื้นหลังเราก็จะตั้งแบบนี้ปิ๊บปิ๊บ ส่วนอันนี้เป็นชุดน้องถือดอกไม้น่ารักไหม แต่เรามาหยิบอีกอันนึงเลยค่ะ อันนี้คือ ตัวที่เรา รอคอยนี่คือน้อง Crybaby ของเรา มาใจจุดให้น้องกันน่ารักมากเลย แกะชุด ลาบูลาบูลาบู นี่น้องใส่ชุดแล้วน่ารักมากเลย นอนคือแบบว่าน่ารักไม่ไหว ใช่ ตอนนี้น้องใส่รองเท้าได้หนึ่งข้าง นี่อันนี้คือน้องสโนไวท์ของ เอ้ย น้องอะไรนะ น้องลาบันเชล น้องห้างน้อง Crybaby บวกลาบันเชล เสร็จแล้วก็เอาน้องมาอยู่ในพื้นหลัง แปะ นี่น้องอยู่ในพื้นหลังแล้วเจอก็เจอก็เจอเจอ เจ้าแมวแอล เดี๋ยวหาให้น้อง นี่อันนี้ก็เสร็จเป็นอันที่สองแล้ว ต่อไปอันนี้เลย ฮิตมาก ลาบูบี้หรือมาลาบูบูนี่เองมาแกะกัน แกะกันเลย อย่าบอกนะได้ตัว rare item มารอดูกัน แกะแล้ว ถุงขาด มีแววนะ มีแวว มีถุงอีกชั้นหนึ่ง มาแกะกัน มากระรองฮะ เราได้แบบธรรมดา มากระลองแบบมากระลอง แกะเลยแล้วกันถุงนี้ไม่เกรงใจหรอก แบบฉีกเลย แล้วก็แกะอย่างนี้เลย เฮ้ยแป๊บนึง ลาบูบี้ของเรา แป๊บนึงนะ แกะอย่างนี้แล้วกัน กลัวค่ะ ดีที่ลาบูบี้ไม่ค่ะ นอนอยู่มากี่วันแล้วเนี่ย มืองอไปหมดเลย อันนี้เป็นตัวแบบ น้องชื่ออะไรอะ ลิ้นจี่เบอร์รี่อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องชื่อลิ้นจี่เบอร์รี่ น่าจะเห็นกันดีคนเล่นในประตูเนี่ย นี่เลยน่ารักมากเลย เปิดหน้าดูนะคะ จุ๋มน่ารัก เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาใส่ชุดไอ้น้องคุณ ตอนนี้ขอทำทรงน้องดีๆก่อน มาแต่งตัวน้องลาบูบี้กัน
พูดดีๆ เสียงดี
นี่ชุดชันมากเลยอ่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นน้องลาบูบี้ของเรา ว้าย <laughs> อันนี้ลาบูบี้เสร็จไปแล้ว ลาบูบี้เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไป เอามาเลยมาเลย คาเบบี้ไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวถุงสุดท้าย เรามาลองแกะกัน ว้าย มา ถุงสุดท้ายตกลงมาลองไว้ <laughs> ถุงสุดท้ายไม่ได้ตกลงมาหรอก โอ้ยอาติกูนะ สติกเกอร์น่ารักมากเลยนะคะ แกะไม่ออก อ๋อ ยังไม่กล้าฉีกอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเราลองเอา ห้ามขายได้ค่ะ ฉันทำคลิปนี้มาห้ามคุย มา ห้าม ขาย
พูดดีๆ ไม่ใช่เสียงออก
นี่ค่ะ อันนี้เป็นสกุชชี่ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ เฮ้ยเราลืมไป อันนี้ยังไม่หมด ไอช่อง Lucky for you เนี่ย มันมีสองชั้น ชั้นนั้นมีอะไร ชั้นนี้มันจะมีอีก เอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ กิ๊บไม่เกี่ยว กิ๊บของแถม เอ๊ะ ทำไมมันไม่หยุดออกมา นี่ อันนี้เป็น พวงกุญแจแล้วมีอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ แล้วอันนี้อ่ะในนี้มีอะไร เฮ้ยมีการ์ดอันนี้ นี่มาเร็ว อันนี้ขยะจังเลย อันนี้อะไรนะอ๋อไอ้แกเมฆใช่ไหม แกเมฆเราอยู่ไหนอันนี้
นายเล่ากี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่ค่ะแกะกันเลย ไป กดปิดให้หน่อย กดปิดให้หน่อย มาแกะกันเลย
ปิดเหรอ อ่ะเปิดแล้วเดี๋ยวคลิปต้องไป เดี๋ยวตัดต่อ
นี่ เลย อันนี้เป็น อ้าวถุงหาย เอ้า อันนี้เป็น limited น่ารักมากเลยบีบฟิน มีของแถมด้วย แล้ววันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือได้อันแรมากี่อันเนี่ยน้อง ได้มา1อันนะคะที่เหลือ แรไหม เอ้ยได้มา 2 อันได้มา2อั
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
น อันนี้คือน่ารักไม่ไหว
เรือ
แล้วก็อันนี้
ดำน้ำ
ส่วนสองอันนี้ไม่ได้ จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ